ฉันชอบเพลงนี้จัง เจนนิเฟอร์ มีคนมาหาแน่ลูก ว่าไงนะคะแม่ แม่บอกว่า มีคนมาหาลูกจ้ะ โอ้ยตายสิ อะไรนะ ใครมา โอ้เขาเอาดอกไม้มาให้ฉันด้วยอ่ะ แถมทำผมมาซะหล่อเชียว หวังว่าลมหายใจฉันจะหอมสดชื่นนะ ฉันต้องแต่งตัวแล้ว จะต้องหาชุดที่ perfect ที่สุด ไม่ นี่ก็ไม่ นี่ล่ะ อ่ะ มันดูเป็นไงบ้าง ไหนลองใส่ดูสิ yes ตัวนี้แหละ แล้วถ้าฉันดึงไหล่มันลงมาหน่อยล่ะ ชักไม่แน่ใจแล้วสิ เดี๋ยวก่อน รู้แล้วว่าต้องทำไง เข็มขัดนี้จะช่วยได้ อ๋อ จะเอาปลายเข็มขัดไปสอดไว้ตรงไหนดีล่ะเนี่ย ฉันอยากได้ชุดที่ดูเลิศๆนะไม่ใช่ร่วง โอเค ฉันได้ไอเดียจะแก้ปัญหานี้แล้ว ไงจ๊ะเจ้ายางมัดผม เธอนี่แหละที่ฉันต้องการ ก่อนอื่นจับปลายเข็มขัดไว้ให้เข้าที่ก่อน ทีนี้ก็สอดยางมัดผมเข้าไปด้านล่าง สอดปลายด้านหนึ่งเข้าไปในปลายเข็มขัด จากนั้นทำเหมือนกันที่ปลายหนังยางอีกด้าน สวยงามและแน่นหนา แล้วหมุนเข็มขัดกลับไปแค่นี้ฉันก็ดูดีแล้ว ดูเหมือนฉันจะพร้อมออกไปแล้ว ไม่มีอะไรเท่าคืนที่ มีชีโตสกับคลิปวิดีโอ ฉันยังไม่ได้ดูอะไรบ้างนะ เควิน เขาจะเอาอะไร ฉันลืมไปเลยว่าเรานัดไปดินเนอร์กัน ต้องเตรียมตัวแล้ว ใส่อะไรดีอะกระโปรงยีนช่วยชีวิต ว้าว มันน่ารักจริงๆ แต่เสื้อ อันนี้ไม่โออ่ะ ฉันน่าจะซักผ้าไว้นะ เนี่ย มีคราบใหญ่มากเลยบนเสื้อ หรือควรจะโทรไปยกเลิกดีอะหรือว่าจะไปทั้งอย่างนี้เลย เฮ้ย ทำไมลิลลี่มาช้าจัง เฮ้ย เควิน ชุดน่าสนใจดีนะ วันซักผ้าน่ะ ก็รู้ๆกันเนาะ สั่งอาหารกันเลยไหม ไม่ ใส่ตัวนี้ไม่ได้แน่ โอ้ย เดี๋ยวนะ มีแผนละ เห็นเสื้อตัวเก่านี้ไหม กลับด้าน แล้วม้วน แล้วก็เอามาสวมหัว ทำเหมือนใส่เสื้อปกติ ดึงลงมาให้มากเท่าที่ทำได้ พับผ้าส่วนเกิน แล้วดึงลงมาเล็กน้อย ว่าไงคนสวย เสื้อตัวนี้ดูเหมือนใหม่เลย ออกไปเดทดีกว่า ไงเควิน เฮ้ย โอ้ เธอดูดีมากเลย เสื้อใหม่เหรอ ประมาณนั้น เสื้อโปรดตัวเก่าของฉันน่ะ เราจะทำให้โน้ตแผ่นนี้โรแมนติกขึ้นได้ยังไงนะ นึกออกแล้ว หิวไหม ไม่อะ เธอทำอะไรอะ แน่ก็ไม่รู้สินะ ไม่ได้ชวนให้น่าสนใจเท่าไหร่เลย ทำไมถึงไม่ทำให้มีสีสันกว่านี้อีกหน่อยล่ะ บางทีเธออาจจะได้คำตอบที่ต้องการนะ ตัดกระดาษที่พับไว้เป็นรูปตามนี้ และหลังจากกางออกก็จะเป็นรูปหัวใจ แต่เรายังทำไม่เสร็จนะ พับด้านบนหัวใจแบบนี้ จากนั้นพับส่วนบนลงมาครึ่งหนึ่ง แล้วคุณก็จะได้จดหมายอันเล็กๆ ลองไปทำขนาดต่างๆดู เลือกเลย โอ้ ขอบใจนะ ฉันจะใส่เจ้านี่ไว้ตรงนี้ และพกติดตัวเสมอเลย คืนวันเสาร์ที่ไม่ต้องทำอะไรแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมเสมอ อู้ ใครน่ะ ไม่เอาน่า เขาจะมารับฉันในอีก5 นาที จริงปะเนี่ย โถเอ้ย ถ้ามีนางฟ้าช่วยเสกให้ฉันอยู่ในชุดสวยๆได้ในพริบตาก็คงดีสิ เอวิกกี้ บางทีคืนนี้เธออาจจะเอาเสื้อผ้าเท่าที่มีในตู้มาร่ายมนต์เองได้นะ อยากเห็นเสื้อแขนยาวเก่าๆเรียบๆตัวนี้กลายเป็นชุดเดรสยามราตรีไหม สอดแขนออกมาทางคอเสื้อและดึงเสื้อทั้งตัวลงมาให้อยู่ระดับเหนืออก ดึงลงมาแล้วรอยต่อตรงคอเสื้อก็จะอยู่ตรงสะโพกส่วนบนของคุณพอดี แทนที่จะปล่อยแขนทิ้งไว้ด้านข้างให้ดูแปลกๆแบบนั้น ผูกแขนไว้รอบเอวและมัดให้เป็นโบสวยๆ ซึ่งจะทำให้ด้านหลังชุดของคุณดูน่าสนใจมากขึ้นนิดหน่อย อย่ากลัวที่จะขอให้เพื่อนของคุณช่วยในส่วนนี้ ว้าววิกกี้ฝีมือสุดๆไปเลย ดึงสายผูกเชือกออกมาทั้งหมด นำเชือกมาร้อยผ่านรูที่อยู่บนคอเสื้อแบบย่นด้านบน สอดผ่านเข้าไปแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น สุดท้ายผูกปลายทั้งสองด้านเข้าด้วยกันไว้หลังคอทำเป็นสายคล้องคอน่ารักน่ารัก ว้าว เธอเพิ่งเสกชุดเดรสใหม่ใน1 นาทีเลยนะ ให้ตายเถอะวิกกี้ เธอสวยชวนตะลึงไปเลย อย่าลืมเลือกรองเท้าส้นสูงที่เข้ากับชุดของคุณ แล้วก็ต่างหูน่ารักน่ารักสักคู่ เท่านี้คุณก็พร้อมออกไปเดทแบบ 100%แล้ว โอ้ น่ารักไหมล่ะ
หนังเรื่องนี้สยองมากเลย เจ้าฆาตกรนั้นน่ากลัวเนอะ แต่นั่นก็เทียบไม่ได้ กับความประหม่าในเดทแรก <sighs> มุกเริ่มด้วยการหาวเนี่ย work เสมอ ตัวเธออยู่ไหนล่ะ โซฟานี่จะใหญ่ไปไหน เหมือนจะใกล้แต่ก็ไปไม่ถึง เร็วเข้าช่วยเอาไหล่มาทางนี้หน่อยสิ งั้นฉันขยับเข้าไปเองก็ได้ เอาจริงดิ แล้วฉันจะเข้าถึงตัวเธอได้ยังไงล่ะ ก็ได้ใช้มือต่อพิเศษนี่ก็ได้ เอาไงต่อดี อ๋อ รู้แล้ว ได้เวลาใช้มุกแกล้งหาวและเอื้อมมือไปโอบไหล่แล้ว นั่นมือไบรอันเหรอ โอ้ เขาน่ารักจังเลย งั้นก็ขยับเข้าไปใกล้อีกนิดดีกว่า ทำไมแขนเธอถึงหลุดติดมือฉันมาได้ล่ะ เอ้ย คิดว่าจะเป็นไอเดียที่ดีแล้วเชียว งั้นดูหนังต่อให้จบดีกว่า
ไม่มีอะไรเหมือนกับการนั่งเอื่อยๆอีกแล้ว ใครส่งข้อความมานะ ดึกแล้วนะ เอาจริงอ่ะ ฉันไม่มีอารมณ์ทำหรอก เหมือนผู้หญิงส่วนใหญ่ เบ็ตตี้เองก็ต้องแปลงโฉมสักหน่อย ทาแป้งเล็กน้อย และมาสคาร่านิดหน่อย แตะๆเข้าไปหน่อย อุ๊ย เมื่อหวีผมที่ยุ่งเหยิงสักหน่อย เวทมนต์ก็เกิดขึ้น ต้องหวีที่ยุ่งให้เรียบ แล้วเอาเสื้อผ้าสบายๆออก ไม่โทรมเกินไป เหลืออีกอย่างเดียวที่ต้องทำ จงแซงทำซะที่รัก เธอทำให้ดูเหมือนไม่ต้องพยายามเลย เรียบร้อย แค่นั้นแหละ กลับไปทำสิ่งที่ค้างต่อ อีกแล้วเหรอ รู้หรอกนะ กินต่อให้เสร็จดีกว่า โอ้หวัดดีจ้า อะไรหรอ อ๋อ ขอบใจนะ แล้วฉันจะเอายังไงกับมันดี เอาล่ะ ลองใหม่ละกัน ใส่กระโปรงสั้นนี้มันลำบากจริงๆ โอ้ย เดี๋ยวใครๆก็เห็นโกโกโนฉันกันหมดแน่ แบบนี้ละกัน ถ้าผูกรองเท้าอะไรของเธอ โอเค เกือบได้แล้ว อีกนิดเดียว หวังว่าเหงื่อคงไม่ลบเมคอัพหลุดหมดนะ ถึงเธอจะแปลกๆแต่ก็น่ารักดี ใครน่ะ ดูหนังเหรอ ตอนนี้เนี่ยนะ โอเค ฉันนี่สวยใช้ได้อยู่ โอ้ดูรูปเซลฟี่ของเควินสิ งั้นฉันถ่ายบ้างแล้วกัน โห ทำไมหน้าของฉันเป็นงั้นน่ะ สงสัยต้องแต่งหน้าเพิ่มแล้ว จะให้ใครเห็นฉันในสภาพแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาด ไหนลองใหม่สิ เซชีส และ เย้ย อย่างกับผีแน่ ไม่ปงไม่ไปมาแล้ว คนน่าเกลียดอย่างฉันไม่สมควรได้ไปดูหนังหรอก